สวัสดีครับ ผม อาทีซาวด์ แอนด์ไลท์ มหาสารคามนะครับ วันนี้มาแกะของกับมารีวิวของนะครับ ตัวนี้สั่งเป็นปลั๊กติดแร็คนะครับ ในราคา หนึ่งพัน กลางๆนะครับ พันกลางๆก็จะมีค่าจัดส่งอะไรอีกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ เพราะว่าผมสั่งมารอบนึงแล้วเป็นปลั๊กเบรกเกอร์อย่างดีนะนะครับ เดี๋ยวกล่องขนส่งเขาชี้แจงมาบอกว่ามันเป็นสภาพนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบภายในกันว่าจะประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ก็สั่งประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับ สามถึงสี่ วันก็ จะส่งถึงเลยนะครับ ด้านในก็จะมีตัวนี้นะครับ เขาพันติดกันเลย เดี๋ยวเราต้องแกะเอาด้านในออกมาก่อนนะครับ ชื่อ ตัวนี้คือพันบับเบิ้ลมาอย่างดีนะ กันกระแทกนะ แล้วก็มีชุดโหลดนะครับ ด้านหลังด้วยนะ นะครับ ตัวนี้คือจุดที่เสียบนะครับ นี่ เปิดฝานะครับ อ่า ก็ เขาแถมให้นะครับ ตัวนี้เขาแถมให้ตัวเมีย ตัวเมียหรือเปล่า อ่ะ ตัวเมียนะ นะครับ เขาแถมให้ แล้วก็มา อ่า หาสายไฟนะครับ มาแปลงใส่นะครับ มายึดใส่นะ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ วางไว้ตรงนี้เนาะนะครับ แล้วก็จะมาแกะดูตัวเครื่องกัน ตัวนี้ผมสั่งแปลงพิเศษนะครับ ออกหลังนะครับ ออกหลังก็คือ อ่า ตรงที่เสียบเนี่ย มันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ปกติที่เขาทำกัน มันจะออกด้านข้างนะครับ มันจะออกด้านข้างนะฮะ ตัวนี้มันจะเป็นปลั๊กออกหน้าอย่างเดียวนะ ไม่มีออกท้ายนะครับ ออกท้ายมัน สองพัน กว่านะครับ ตัวนี้ออกหน้าอย่างเดียวมันพันกลางๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันนะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ชุด control ด้านหน้าจะเป็นปลั๊ก main เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์นะนะครับ เบรกเกอร์ขนาดเท่าไหร่เนี่ย ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะ นี่นะครับ มันบอกว่า สี่ร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ก็หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นเขาบอกว่าหมื่น A หมื่นแอมป์หรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบนะนะครับ ด้านหลังนะครับ สั่งแปลงพิเศษนะครับ ยึดด้านหลังเพราะว่า อ่ารูเดิมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับ นี่ การเดินสายต่างๆ ก็เป็นสายเบอร์ใหญ่นะ นี่นะ การเดินสายต่างๆ เป็นเบอร์ใหญ่นะครับ จริงๆแล้วเขาจะยึดตรงนี้นะ ตรงเนี้ย ตัวตัวผู้เนี่ยเขาจะยึดตรงนี้นะครับ ปิดรูไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวสีฟ้าๆเนี่ยมายึดตรงหูด้านข้างเนี่ย มันจะเข้า rack ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปเข้า rack นะครับ ประมาณนี้เลยพันกว่าบาทนะครับ ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีกว่าพวกปลั๊กอ่า ปลั๊กติด rack พวกเป็น อ่ารีเลย์ต่างๆ เพราะว่าชุดปลั๊กรีเลย์นะครับ ตามแอปต่างๆเนี่ย ตัวพันต้นๆเนี่ยมันจะ อ่าใช้งานไปยาวๆ แล้วก็มันชอบจะรวนนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ แต่ก่อนผมใช้เป็น อาร์ ดี บี เอ็กซ์ Golf นี่แหละ ราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นี่แหละ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นของแอป Lazada ทั่วไปนะครับ แอปขายของทั่วไปนี่แหละนะครับ ซื้อมายังไม่ถึงยังไม่ถึง หก เดือนนะครับ ระบบ อ่ารีเลย์ต่างๆ ด้านในมันจะรวนนะครับ เพราะว่ามันจะเปิดแล้วก็เป็นปิดเองนะครับ มันชอบมีปัญหาตัวนี้ ก็เลยสั่งตัวนี้เลยนะครับ เป็นราคา หนึ่งพัน หนึ่งพัน กลางๆ ไม่พันห้าก็พันหกนะครับ เป็นงานมือนะ เป็นงานเดินมือนะครับ ก็รู้สึกว่ามันได้ อ่าลูกเล่นดี มัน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 มีเบรกเกอร์ด้วยนี่เบรกเกอร์นะครับ อ่านี่ เบรกเกอร์ main ตัวเดียวนะครับ คุมคุม control ทั้งหมดเลยนะครับ เอาเอามีตั้งแต่อ่าเบอร์ เบอร์อะไรบ้างเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งจนถึงเบอร์สิบสองนะครับ ใช่ไหมมันบอกว่าเอาหนึ่ง เอาสองเอาสามเอาสี่เอาห้าเอาหกเอาเจ็ดเอาแปดเอาเก้าเอาสิบสิบเอ็ดสิบสองมีสิบสอง output นะครับ อ่าแล้วก็จะมีชุดเสียบ นะจะเสียบกับด้านหลังตรงนี้นะ ตัวนี้ผมจะแปลงนะครับเป็นสายเบอร์ใหญ่ แล้วก็เป็นปลั๊กธรรมดาปลั๊กบ้านเราธรรมดา แล้วก็มาเสียบ อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นติด rack อ่าคุมชุด อ่าไฟที่อยู่ตามเต็นท์แล้วก็ตามไฟหลักนะครับ ความสวยงามเดี๋ยวพามาชมนะครับ เพราะว่าผมถ่ายทำตรงหลังบ้านนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ แสงมันอาจจะย้อนนิดนึงนะครับ แต่ความจริงๆเนี่ยมันสวย งานมือมันสวยนะครับ ในราคา หนึ่งพัน หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ ได้สเปคประมาณนี้ผมว่าสวยนะ ผมว่าสวยนะ ถ้าเราจะไปเทียบกับปลั๊กอ่าพันกว่าบาทตาม Lazada เราเพิ่มเงินอีก สี่ห้าร้อยเองนะครับ สี่ห้าร้อยเองนะครับ ได้นี่ ตัวเสียบใหญ่ๆขนาดนี้นะ ถือว่าคุ้มนะครับ ถือว่าคุ้มติด rack ตัวนี้ใส่ติด rack นะครับ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอามาให้ชมสักครู่ครับ ตัวนี้ที่สั่งมารอบแรกนะเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบ สองพัน กว่านะ เป็นแบบด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าจะเป็น main เบรกเกอร์ใช่ไหมนะครับมันจะมี main หลักแล้วก็ main ย่อย อาจจะแยกทำการทำงานเป็นอิสระเลยเบรกเกอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ ชุดแปดเนี่ยเอาแปดจะอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนชุดอ่าหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังนะครับผมเวลาเราสับขึ้นเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันจะอิสระเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมด้านหลังกัน แล้วก็จะมีไฟอ่า เอ ซี input เนี่ยมันจะขึ้นบอกแล้วก็เป็น เอ ซี นะครับอ่าชุดเขาเรียกว่าอะไรนะชุด lab on หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยมันมันจะมีบอกอยู่แต่เนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมอ่าชุดหลังด้วย ตรงนี้ก็จะมีชุดอ่า แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี อ่า เอ ซี ตัวนี้เป็น เอ ซี output นะครับนี่นะมันจะมีบอกนะครับ โวลต์มิเตอร์ output นะครับอ่าเดี๋ยวพามาชมระบบด้านหลังด้วย นี่ด้านหลังมันก็จะมีชุดชุดที่เสียบนะครับ นี่จะมีชุดอ่าไฟ on นะครับ เวลาเสียบโหลดเข้ามา มันจะมีไฟบอกหมดนะ ตัวนี้มันจะเป็นสองชิ้นนะครับ จะมีชิ้นชิ้นที่ชิ้นที่สองเนี่ยมันจะเป็นชุดปลั๊กแล้วก็ชิ้นแรกมันจะเป็นชุดเบรกเกอร์นะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นชุดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสอง สองชุดนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมา สองพัน กว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้ผมสั่งมาพันกลางๆนะครับ มันจะเป็นออกหน้าอย่างเดียวนะครับ ออกหน้าอย่างเดียวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนออกออกออกหลังมันจะเป็นชุดที่เสียบด้านหลัง แล้วก็จะมีออกหน้าเป็นชุดชุดเอาแปดนะครับ อ่าโซนทำงานอิสระมันจะเป็นชุดเบรกเกอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นชุดหลักนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นชุดย่อยนะครับ อ่า จะประมาณนี้เลยนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ ชุดที่เสียบเขาก็แถมให้เหมือนกันนะนี่นะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสองตัวนี้มันก็ราคาต่างกัน ตัวนี้ สองพัน กว่าบาท ตัวนี้พันกว่าบาทนะครับ ซื้อพันกว่าบาทไปใช้คุ้มนะครับ ซื้อพันกว่าบาทไปใช้คุ้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครชื่นชอบเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าเอาเป็น Facebook เนาะ Facebook ของผู้ผลิต เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมไม่ใช่ผู้ผลิตนะครับ ผมสั่งมารีวิวนะครับ ก็อยากได้แบบผมก็ไปสั่งตามผมได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมอาทิตย์เซาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ